สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมารีวิวน้ำหอมที่เป็นได้เป็นตัวเซตเล็กๆมานะคะ เพราะว่า Byredo นะคะก็เป็นน้ำหอมที่ราคาไม่ถูกนั่นเองค่ะ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าปูก็ซื้อในเซตเล็กๆมาเพื่อที่จะ save เงินลงมาประมาณนิดนึงนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้า 50 ml ของ Byredo เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 155 ยูโรนะคะ แล้วก็ถ้า 100 ml เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 220 ยูโรเลยนั่นเองค่ะ ก็ราคาไม่ถูกนะคะ แต่ว่าเซตเล็กๆที่ปูซื้อมาเนี่ยก็อยู่ในราคา 111 ยูโรค่ะ เพราะว่าปูก็อยากจะซื้อในราคาที่มัน save เงินของเราลงมานิดนึงก็คือจาก 155 ยูโร 50 ml ปูก็ได้น้ำหอมในที่ปริมาณที่ 36 ml นั่นเองค่ะ ก็ประหยัดมาถึง 44 ยูโร เพราะว่าที่ปูซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 111 ยูโร ปูจะมาเล่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ระหว่างกลิ่นน้ำหอมที่ของ Blanche นะคะที่เป็นของ Byredo เนี่ยกลิ่นเขาออกประมาณไหนนะคะ เพราะว่าพอปูใช้ tester เขาหมดไปแล้วมีความรู้สึกว่า จริงๆก็ไม่อยากจะซื้อน้ำหอมในช่วงนี้เลย เพราะว่าน้ำหอมที่มีใช้อยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหลายขวด แต่ว่ากลิ่นเนี่ยปูรู้สึกว่ามันติดในความรู้สึกมากๆเลยค่ะ มันหอมแล้วก็มันติดจมูก แล้วก็มันตราตรึงในความรู้สึกมากๆ จนปูต้องซื้อเป็นเซตเล็กๆมานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วก็ปูก็เลือกน้ำหอมตัว test ที่เป็นกลิ่นเพิ่งออกมาในปี 2002 มา 2 กลิ่น แต่ว่าได้ test ไปถึง 2-3 หนแล้วก็ยังไม่อิน เดี๋ยวปูก็จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมาเปิดเซตเล็กๆของ Byredo ที่เป็นกลิ่น Blanche ให้ดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะในกล่อง จะบอกว่ากลิ่นหอมของ Blanche ของแบรนด์ Byredo นะคะ Byredo ก็เป็นแบรนด์ของ Swedish แบรนด์นั่นเองค่ะ ก็กลิ่น Blanche นะคะที่ปูได้ใช้ tester เขาหมดไปเนี่ยนะคะ กลิ่น Blanche นะคะเขาก็จะเป็นกลิ่นที่ออกมาในปี 2009 นะคะ เป็นกลิ่นของแนว Aldehyde Flower นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ในโน้ตของเขานะคะ ก็จะมี top note เนี่ยก็จะเป็น Aldehyde Rose แล้วก็ Pink Pepper นะคะ แล้วก็ Middle Note ก็จะเป็น Peony Violet แล้วก็ African Orange Flower นะคะ Base Note เขาก็จะเป็น Musk Woodsy Note แล้วก็ Sandalwood นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเหมือนเราเอาผ้าไปซัก แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่น้ำยาที่เป็นซักผ้าที่เป็นหอมๆนะคะ แล้วก็เอาไปตากที่วันที่มีแสงแดดจัดจ้าน พอผ้าหอมแดดจัดจ้านเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีความหอมบวกกับความเป็นความหอมของแดดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีความหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าเอยเนี่ยมันผสมลงตัวกันได้อย่างกลมกลืนมากๆเลย เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยดมนะคะ เวลาเราไปเก็บผ้าแล้วผ้ามันแห้งแบบจัดๆแล้วก็โดนแสงแดดจัดๆเนี่ยมันจะมีความหอมแดดด้วยมันก็จะออก feeling อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันเป็นความที่หอมแบบสะอาดสะอาดแล้วก็สดชื่นแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ปูก็ฉีดทั้งระหว่างวันแล้วก็ก่อนเข้านอนด้วยนั่นเองค่ะ ช่วงนี้จะติดกลิ่น Blanche ของ Byredo มากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะว่าเซตเล็กๆที่เป็นเซตพกพาเนี่ย มีหน้าตายังไงนะคะ เผื่อว่าใครที่ชื่นชอบน้ำหอม แล้วก็อยากจะ save เงินในกระเป๋าเราลงมานิดนึงนะคะ ก็สามารถซื้อเป็นเซตเล็กๆของ Byredo เซตนี้ได้ค่ะ จะบอกว่าน้ำหอมของ Byredo นะคะ เขาไม่มีปริมาณที่ 30 ml นะคะ เขาก็จะมีปริมาณที่ 50 ml ไปเลย แล้วก็ 100 ml ไปเลย 50 ml เนี่ยก็จะอยู่ที่ 155 ยูโรนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่ปูได้มาเนี่ยก็คือประหยัดสตางค์ไปประมาณ 44 ยูโร ก็ถือว่าเยอะประมาณนึงนะคะ เพราะว่าเซ็ตเป็น Travel Set อันเนี้ยที่ปูซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ราคา 111 ยูโรค่ะ ก็มาดูกันค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะกล่องที่เขาให้แพ็คมานะคะ ก็แพ็คมาแบบอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าปูก็สั่งซื้อในออนไลน์ แล้วก็เขาก็จะแพ็คมาเป็นแบบใส่กล่องนี้มาให้ แล้วก็ผูกโบมานั่นเองค่ะ แล้วก็กล่องก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปูก็เอาของอะไรออกมาเรียบร้อยนะคะ เวลาซื้อมาก็จะมีใบเสร็จมาอย่างนี้ให้ตลอดค่ะ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็จะมีแนบมาตลอด แล้วก็จะมีน้ำหอมตัว test ที่ปูเลือกมาด้วยค่ะ ที่เป็น 2 ตัว test เนี่ยนะคะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าภาพรวมให้ฟังนะคะว่า 2 กลิ่นนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้ก็ออกมาในปี 2022 ด้วยเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ เซตนี้นะคะที่ปูซื้อมาก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น Byredo La Selection Byredo Eau de Parfum ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นเซตแบบนี้เราสามารถเลือกกลิ่นมา mix กันได้ถึง 3 กลิ่นว่าเราอยากจะได้กลิ่นไหน แต่ว่าปูอินกับกลิ่น Blanche มากๆ ปูก็ไม่สั่งกลิ่นอื่นเลย ปูก็สั่งแต่เฉพาะกลิ่น Blanche มาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็คือ จะมาเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ กลิ่นที่ปูซื้อมาเป็นกลิ่น Blanche นะคะ จะสังเกตได้ว่าปูฉีดไปประมาณนึงแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราสามารถ mix กลิ่นกันได้นะคะ ว่ากลิ่นที่ 1 เราอยากจะได้กลิ่น Blanche กลิ่นที่ 2 เราอยากจะได้กลิ่น Gypsy Water หรือว่ากลิ่นอื่นๆอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าปูไม่เลือกกลิ่นอื่นเลย ปูเอากลิ่น Blanche อย่างเดียว แล้วก็ขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ อยู่ในปริมาณที่ 12 ml นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็น ปริมาณ 12 ml คูณ 3 ก็ได้เป็น 36 ml นั่นเองค่ะ เพราะว่า Byredo เขาไม่มีปริมาณที่ 30 ml เพราะฉะนั้นก็เลยได้อยู่ในเซตแบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถนำขวดพกพาติดไปในกระเป๋าของเราได้นะคะ สมมติว่าเราจะเดินทางหรือว่าเราจะติดเอาไปใช้เติมระหว่างวันอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ในเซตแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 111 ยูโร ซึ่งถ้า 50 ml เนี่ยก็จะอยู่ที่ 155 ยูโรนั่นเองค่ะ ปูก็เลยเลือกเซตนี้มา เพราะว่ามันก็ประหยัดไปถึง 44 ยูโรเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็นั่นแหละปูก็ติดกลิ่นนี้มากนะคะ คือช่วงนี้ปูไม่ฉีดน้ำหอมกลิ่นอื่นเลยนอกจากกลิ่น Blanche ของ Byredo นะคะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าถึงที่เป็นตัวที่เป็น น้ำหอม test นะคะ ที่ปูได้เลือกมา 2 กลิ่นนั่นเองค่ะ ว่ากลิ่นของเขาเป็นอะไรประมาณไหน เราก็จะมาเล่าในภาพรวมที่เป็นโทนของน้ำหอมนั่นเองค่ะ ก่อนจะมาเล่าในภาพรวมของน้ำหอมตัว test ที่ปูได้เลือกมานะคะ ปูก็จะมาขอฉีดเจ้ากลิ่น Blanche ของ Byredo ค่ะ เพราะว่าชอบมากๆเลยคือแบบอินมากนะคะ ปูรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันจะต้องมีติดเป็นแบบว่าใน My Favorite ไปแล้วนะคะสำหรับน้ำหอม เพราะว่าปูชอบกลิ่นนี้มากๆเลย ปูก็ฉีดแบบฉีดทุกวันนะคะ ช่วงนี้คือไม่ฉีดกลิ่นอื่นเลย คือจะฉีดเจ้า Blanche ของ Byredo เนี่ยทุกวันเลยแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกเบาสบายมาก แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าสดชื่นไปกับแสงแดด แล้วก็ดอกไม้ไปด้วยนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ให้ความหอมที่แบบสะอาดสะอ้าน แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลย แล้วก็คนรอบข้างเขาก็จะได้กลิ่นความสะอาดของเราไปด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็สดชื่นไม่ทำร้ายคนรอบข้างด้วยนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละ มาต่อกันที่ในเรื่องของตัวที่เป็นกลิ่นน้ำหอม test นะคะ ของกลิ่นที่เป็นเลือกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีกลิ่นที่ชื่อว่า Eye Close นะคะ Eye Close แล้วก็เป็นกลิ่นของ Vanille Antique นะคะ แล้วก็ 2 กลิ่นนี้นะคะ ก็ออกมาในปี 2022 แล้วปูก็ test ไปแล้วปูก็ไม่อินนะคะ ปูรู้สึกว่ากลิ่นที่เป็น Eye Close เนี่ยนะคะ เขาเหมาะกับ ผู้ชายมากกว่านะคะ ผู้ชายแบบว่ามีความแบบใส่สูทผูกไทนะคะ มีความเข้มๆ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นแบบ character ง่ายๆ ก็คือออกแนวจอร์จคลูนี่อะไรประมาณนี้เลยค่ะ จะมีออกแบบแนวแบบเข้มๆแบบนั้นดูภูมิฐานอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าพอปูฉีดไปแล้วอ่ะ อันแบบในวินาทีแรกมันมีความเข้มนะคะ ของตัวที่เป็น แบบ cinnamon อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าโทนของเขา Eye Close เนี่ยก็จะเป็นออกแนว Floral Woody แล้วก็ Musk นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบปูรู้สึกว่าเวลาฉีดไปเนี่ยเขาให้โทนแบบผู้ชายใช้จะเหมาะกว่า ซึ่งเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กนี่แหละ แต่ว่าปูรู้สึกว่าเขาค่อนไปทางผู้ชายใช้จะเหมาะกว่า แล้วก็พอทิ้งไปสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงกลิ่นมันก็จะ soft ขึ้นเป็นให้ความเป็นโทนอบอุ่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าปูก็ยังไม่อินค่ะ ปูรู้สึกว่ากลิ่นเขาเหมาะสำหรับผู้ชายซะมากกว่า เดี๋ยวมาต่อกันที่กลิ่นของ Vanilla Antique ค่ะ มาต่อกันที่ตัว test นะคะ ที่ปูจะเล่าในภาพรวมตัว tester ของกลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่น Vanille Antique ค่ะ ที่เป็นของ Byredo นะคะ ซึ่งเพิ่งออกมาในปี 2022 ด้วยเช่นกัน กลิ่นนี้นะคะ ตอนปูฉีดไปครั้งแรกเนี่ยพอแบบเห็นเป็นวานิลาอะไรเงี้ยนะคะ ปูนึกว่าเป็นวานิลากูมอง แต่ว่าเขาเป็นโทน amber woody ค่ะ ซึ่งมีความเป็นให้เป็นความวานิลาที่มีแบบแนวอบอุ่นอบอุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่เป็นใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แต่ว่าปูรู้สึกว่าปูยังไม่อินเท่าไหร่ เพราะว่าปูชอบวานิลากูมองที่เป็นแบบแนววานิลาที่มีความหอมอร่อย เป็นแบบขนมขนมอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นออกเป็นแนวกูมองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบออกแนวแบบว่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะให้ความอบอุ่นแล้วก็มีความสุขุมมีความหรูหราไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งถ้าเป็นแนวแบบว่ากูมองวานิลากูมองเนี่ยปูก็คงจะฉีดไปเรื่อยๆจนกว่า tester เขาจะหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าปูก็ยังไม่อินสำหรับกลิ่น Vanille Antique แล้วก็กลิ่นของ Eye Close นะคะที่ปูได้ test มาก็คือปูก็ยังไม่อินนั่นเองค่ะเพราะว่ามันก็ในความรู้สึกเนี่ยปูก็ถ้าเกิดว่า ไม่ชอบแบบ 100% เนี่ยปูก็จะไม่ค่อยฉีดสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะแล้วก็ความหอมเนี่ยก็เป็นกลิ่นความหอมของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าแต่ละบุคคลก็ชอบกลิ่นไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะแต่ว่าใดๆอะไรต่างๆเนี่ยต้องได้ test แล้วก็ต้องได้ดมด้วยความที่แบบว่าตัวเองต้องได้ test ก่อนนั่นเองค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะปูก็อินกับกลิ่น Blanche ของ Byredo มากๆเลยคือ ปูคิดว่ามันจะต้องมีแบบว่าคือถ้าหมดไปแล้วเนี่ยปูก็อาจจะต้องซื้อมาใช้ไปต่อไปเรื่อยๆคือมันจะต้องอยู่ในน้ำหอมที่มีใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ากลิ่นเขาเนี่ยใช้ได้ทุกเวลาแล้วก็โอกาสแล้วก็เหมาะสำหรับทุกเป็นแบบว่าทุกวันอะไรเงี้ยนะคะคือใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแล้วก็คนที่เขาได้กลิ่นความหอมของกลิ่น Blanche เนี่ยเขาก็จะได้ความรู้สึกที่เป็นแบบแนวสะอาดสะอาดไปด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างแล้วก็ให้ความสดชื่นสบายๆโปร่งๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะอย่างที่ปูได้เล่าไปนะคะกลิ่นของเขาเนี่ยมีความเป็นโทนสะอาดสะอาดนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนะคะก็ ให้ความที่หอมแบบสดชื่นไปกับแสงแดดแล้วก็ดอกไม้ด้วยนั่นเองค่ะก็นั่นแหละปูก็เลยนำมาเล่านะคะสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมที่เป็นแบบว่ากลิ่นโทนสะอาดนะคะกลิ่น Blanche ของ Byredo เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพราะว่าปูก็รู้สึกชื่นชอบมากๆ 100% คือเทใจให้เลยสำหรับกลิ่น Blanche ของ Byredo ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ